สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทีมยัดห่วงไทย เปิดหัวสวย ชนะกัมพูชา ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คะแนน บาสเกตบอลชาย สามคูณสาม ในศึกเอเชียนเกม บาสเกตบอลชาย สามคูณสาม เอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม ดี นัดแรกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติกัมพูชา ผลปรากฏว่าไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะไปอย่างขาดลอย ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คะแนน ประเดิมชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ โดยนัดต่อไปจะพบกับกาตาร์ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที โดยในกลุ่ม Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ บาสเกตบอลในเอเชียนเกมวันนี้ ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติกัมพูชาด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คะแนน เมื่อไม่มีนักกีฬาโอนสัญชาติ สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ก็คือกลับไปยังตำแหน่งที่แท้จริง และอธิษฐานกับกำแพง ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณสันติภาพ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า เอ้า รายการนี้ทีมเขมรส่งเด็ก สิบสอง ลงแข่งเหรอครับ ดูเตี้ยๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เสียงลอยมาในหัวเลย ขอบคุณสันติภาพ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ได้โปรดเปลี่ยนภาพใหม่ด้วยครับ โดยให้เอาภาพนี้ก็ได้ เพียงแต่ใส่แคปชั่นเพิ่มเข้าไปในภาพด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คือผมจะก๊อปเอาไว้ขิง ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า งบหมดตั้งแต่ซีเกม ไม่มีเงินจ้าง เอ็น บี เอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามันจ้างแล้วแต่กฎเอเชียนเกมน่ะไม่ให้สวมสิทธิ์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอย่าไปจับมือกับมันเลยลูก เสนียดจันไร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามันไม่ใช่การโอนสัญชาติ แต่มันคือการจ้างมาแข่งเฉพาะกิจ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าโอนสัญชาติน่ะทีมชุดเดิมก็ต้องมาแข่งเอเชียนเกมต่อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำแต้มไทยได้ตั้งสิบแต้ม คุยได้นะว่าเป็น original อ่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากินนมเยอะๆนะ เด็กน้อย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอ๋อเขาถอนสัญชาติเขมรออกไปแล้ว เพราะจ้างไว้แค่เล่นซีเกม ค่าตัวน่ะจ่ายครบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรมันอายบ้างไหมอยากรู้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคำนี้ไม่มีในพจนานุกรมเขมรหรอกมันด้าน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหน้ามันพอๆกับกำแพงที่มันบูชานั่นแหละ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าค่าตัวแบบผ่อนจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรคิดไม่ทันเอเชียนเกมนักกีฬาอยู่เกินสองปีโอนได้ซีเกมเขมรโอนปุ๊บแข่งได้เลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เทพทรู ตั้งหมดไม่มีเติมแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าประเทศเขมรนี่มันมียางอายบ้างไหมน้อ ตั้งแต่ซีโกง เอ้ย ซีเกมน่ะ ด้านมาก พอเอเชียนเกม ทำไมไม่ทำแบบซีเกมล่ะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ามันมีกฎที่ว่าต้องโอนสัญชาติก่อนลงเล่น สองหรือสามปีนี่แหละ โอนไม่ทัน ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผู้เล่นเขมรแข่งซีเกมไม่ได้โอน แต่จ้างมาแข่ง แต่พอเป็นรายการแข่งที่เป็นสากลขึ้น การตรวจสอบเข้มงวดขึ้น เลยจ้างไม่ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แลนบริดจ์ดันไทยสู่มหาอำนาจโลก ทำความเข้าใจกับอภิมหาโปรเจกต์แลนบริดจ์ที่ไม่ได้เป็นแค่สะพานบก เป็นข่าวฮือฮามากสักระยะหนึ่งแล้ว กับโครงการขนาดยักษ์ที่จะพลิกโฉมประเทศไทยไปอย่างมากอย่างโครงการแลนบริดจ์ซึ่งหลายๆคนนั้นอาจจะเข้าใจผิดถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ วันนี้แอดมินได้พูดคุยกับผู้รู้ซึ่งท่านได้อธิบายอย่างชัดเจน จึงอยากจะขอแบ่งปันให้เพื่อนๆดังนี้ แลนบริดจ์ไม่ใช่แค่ระบบทางลัดการขนส่งสินค้า ผ่านทางบกจากท่าเรือฝั่งอ่าวไทย วงเล็บ มหาสมุทรแปซิฟิก มายังท่าเรือฝั่งอันดามัน มหาสมุทรอินเดีย เท่านั้น แต่ศักยภาพของแลนบริดจ์มีมากกว่านั้นกล่าวก็คือ ตลอดสองข้างของโครงการจะกลายเป็นนิคมอุตสาหกรรม ศูนย์การผลิตสินค้า แม้กระทั่ง ศูนย์กลางในการให้บริการกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล เพื่อนๆลองนึกถึงภาพดีๆนะครับ ภาพที่คนส่วนใหญ่คิดคือ เรือจากไต้หวันบรรทุกชิปเซ็ตวงเล็บ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาเต็มลำ พอมาถึงชุมพรก็โหลดลงรถไฟ วิ่งข้ามมาฝั่งระนองแล้ว โหลดขึ้นเรือเพื่อนำไปประกอบในโรงงานสักแห่งในอินเดีย หรือน้ำมันจากตะวันออกกลาง บรรทุกใส่เรือมาที่ระนองแล้วดูดใส่ท่อ ไปส่งให้เรือที่จอดที่ฝั่งชุมพรเป็นต้น ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดอย่างมาก เพราะถ้าทำแบบนี้แลนบริดจ์จะเป็นแค่ทางผ่านไม่สามารถสร้างมูลค่าใดๆ ให้กับชุมชนหรือคนไทยได้เลย แถมเสียเวลายกสินค้าขึ้นลงเรืออีก ไม่มีแรงจูงใจให้กับผู้ประกอบการมาใช้บริการอย่างแน่นอน แต่ภาพจริงก็คือ เรือจากไต้หวันบรรทุกชิปเซ็ต ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาเต็มลำ พอมาถึงชุมพรก็โหลดลงรถไฟไปกระจายวัตถุดิบตามโรงงานต่างๆ ในนิคมอุตสาหกรรมสองข้างทางของแลนบริดจ์รวมกับบางชิ้นส่วนที่มาจาก อี อี ซี หรือบางชิ้นส่วนที่ส่งมาจากเกาหลีก่อนหน้านี้ จากนั้นทำการประกอบวัสดุเหล่านั้นเป็นสินค้าต่างๆ และส่งไปยังท่าเรือทั้งสองฝั่ง เพื่อรอเรือของแต่ละประเทศมารับ หรือส่งทางรางเข้าสู่ภาคพื้นทวีป ภูมิภาค asia ตะวันออกเฉียงใต้ จีนตอนใต้ หรือแม้กระทั่งผ่านพม่าเข้าอินเดียไปจัดจำหน่ายในประเทศที่ต้องการนั้นๆ ในทำนองเดียวกัน น้ำมันดิบจากตะวันออกกลางก็จะมาโหลดลงระบบท่อที่ท่าเรือระนอง จากนั้นก็จะผ่านการแปรรูปเป็นปิโตรเคมีภัณฑ์ต่างๆ ในนิคมอุตสาหกรรมภายในแลนบริดจนเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีต่างๆ จากนั้นก็นำส่งไปยังท่าเรือสองฝั่ง หรือส่งทางรางเข้าสู่ภาคพื้นทวีป ภูมิภาค asia ตะวันออกเฉียงใต้ จีนตอนใต้ หรือแม้กระทั่งผ่านพม่าเข้าอินเดีย ลองคิดดูสมมุติ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะส่งรถจากเยอรมนีไปจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม ถ้าในปัจจุบันนั้นก็ต้องบรรทุกมาในเรือขนาดกลาง สี่ ลำ มุ่งหน้าไปยังแต่ละประเทศ แต่ถ้ามีแลนบริดจ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู บรรทุกมาในเรือใหญ่ลำเดียวในปริมาณที่มากๆ เมื่อมาถึงระนองแล้วก็โหลดสินค้าลงจากนั้นสินค้าที่จะไปจีนไปเวียดนามก็ขึ้นรถไฟไป ไปเกาหลี ไปญี่ปุ่น ก็ลงเรือฝั่งชุมพรต่อไป หรือสามารถจอดในลานจอดของแลนบริดจ์ที่มีให้บริการเพื่อรอคำสั่งซื้ออนาคตก็ได้ สุดท้ายแล้วผลประโยชน์ต่างๆก็จะตกเป็นของคนไทย เงินลงทุนมหาศาลที่จะไหลเข้ามาในประเทศไทย อัตราจ้างงานนับล้านตำแหน่ง ภาษีต่างๆที่บริษัทเข้ามาลงทุน ภาคการบริการต่างๆ การจับจ่ายใช้สอยต่างๆ ไม่รวมถึงภาคการท่องเที่ยว เพราะแลนบริดจ์จะเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของเรือสำราญ จากหลากหลายเส้นทางและที่สำคัญ แลนบริดจ์จะเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดเชื่อมต่อของนโยบายแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมใหม่ หรือ New Silk Road Economic Belt ในภูมิภาค asia ตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนอีกด้วย เหตุผลข้างต้นเหล่านี้จะหมุนเศรษฐกิจของประเทศให้มีความมั่นคงมากขึ้น และที่สำคัญ โครงการที่จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์ของโลก สร้างบทบาทที่โดดเด่นและมีอำนาจมากขึ้นบนเวทีโลกอีกด้วย สุดท้ายแล้ว หากคนไทยร่วมมือร่วมใจผลักดันโครงการนี้ให้สำเร็จ ความอยู่ดีกินดี อยู่กับพี่น้องคนไทยทุกคนแล้ว คำว่ามหาอำนาจก็จะไม่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าจัดไปจะได้เอาทิศบุรพาคืนมาให้หมด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีงามอีกอย่าง ที่จะได้ตามมาก็คือหน้าตาของประเทศ ทั่วโลกน่ะจะได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อาจจะได้สร้างนะ เห็นมีสำรวจอะไรกัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่ได้เชียร์ลุงนะ แต่โครงการนี้เห็นด้วย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลย ควรจะเดินต่อ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ